แนวข้อสอบ ภาคก ท้องถิ่น พระราชบัญญัติระเบียบบริหารเมืองพัทยา พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ชุดที่หนึ่ง จำนวน ยี่สิบ ข้อ ข้อ หนึ่ง เลขานุการประธานสภาเมืองพัทยา และผู้ช่วยเลขานุการประธานสภา ใครเป็นผู้แต่งตั้ง กไก่ ผู้ว่าราชการจังหวัด ขอไข่ นายอำเภอ คอควาย ประธานสภาเมืองพัทยา งองู รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เฉลย ขอไข่ นายอำเภอ ข้อ สอง ในกรณีที่ตำแหน่งประธานสภาเมืองพัทยา หรือรองประธานสภาเมืองพัทยาว่างลง ให้สภาเมืองพัทยาเลือกภายในกี่วันนับแต่วันที่ตำแหน่งว่างลง กไก่ เจ็ด วัน ขอไข่ สิบห้า วัน คอควาย สามสิบ วัน งองู สี่สิบห้า วัน เฉลย ขอไข่ สิบห้า วัน ข้อ สาม ใครเป็นผู้แต่งตั้งประธานสภาเมืองพัทยาและรองประธานสภาเมืองพัทยา กไก่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ขอไข่ ผู้ว่าราชการจังหวัด คอควาย นายอำเภอ งองู ประธานสภาเมืองพัทยา เฉลย ขอไข่ ผู้ว่าราชการจังหวัด ข้อ สี่ ให้สภาเมืองพัทยาเลือกรองประธานสภาเมืองพัทยา จำนวนกี่คน กไก่ สองคน ขอไข่ สามคน คอควาย สี่คน งองู ห้าคน เฉลย กไก่ สองคน ข้อ ห้า เมื่อตำแหน่งสมาชิกว่างลงให้มีการเลือกตั้งสมาชิกขึ้นแทนตำแหน่งที่ว่างภายในกี่วัน นับแต่วันที่ตำแหน่งนั้นว่างลง เว้นแต่อายุของสภาเมืองพัทยาเหลืออยู่ไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน กไก่ สิบห้า วัน ขอไข่ สามสิบ วัน คอควาย สี่สิบห้า วัน งองู หกสิบ วัน เฉลย คอควาย สี่สิบห้า วัน ข้อ หก เมื่อตำแหน่งสมาชิกว่างลงเพราะถึงคราวออกตามอายุของสภาเมืองพัทยา หรือมีการยุบสภาเมืองพัทยาให้มีการเลือกตั้งภายในกี่วัน กไก่ สามสิบ วัน ขอไข่ สี่สิบห้า วัน คอควาย หกสิบ วัน งองู เก้าสิบ วัน เฉลย ขอไข่ สี่สิบห้า วัน ข้อ เจ็ด สมาชิกสภาเมืองพัทยามีวาระการดำรงตำแหน่งกี่ปี กไก่ สี่ปีไม่เกินสองวาระ ขอไข่ สี่ปี คอควาย สามปี งองู สองปี เฉลย ขอไข่ สี่ปี ข้อ แปด สภาเมืองพัทยาประกอบด้วยสมาชิกสภาจำนวนกี่คน กไก่ ยี่สิบสองคน ขอไข่ ยี่สิบสามคน คอควาย ยี่สิบสี่คน งองู ยี่สิบห้าคน เฉลย คอควาย ยี่สิบสี่คน ข้อ เก้า ใครเป็นเลขานุการสภาเมืองพัทยา กไก่ สมาชิกสภาเมืองพัทยา ขอไข่ รองประธานสภาเมืองพัทยา คอควาย ปลัดเมืองพัทยา งองู นายกเมืองพัทยา เฉลย คอควาย ปลัดเมืองพัทยา ข้อ สิบ ที่ปรึกษานายกเมืองพัทยามีจำนวนไม่เกินกี่คน กไก่ สี่คน ขอไข่ ห้าคน คอควาย หกคน งองู เจ็ดคน เฉลย ขอไข่ ห้าคน ข้อ สิบเอ็ด การเปลี่ยนแปลงแก้ไขเขตเมืองพัทยาให้ตราเป็นกฎหมายใด กไก่ พระราชบัญญัติ ขอไข่ พระราชกฤษฎีกา คอควาย พระราชกำหนด งองู ประกาศกระทรวงมหาดไทย เฉลย ขอไข่ พระราชกฤษฎีกา ข้อ สิบสอง รองนายกเมืองพัทยาได้มาโดยวิธีใด กไก่ เลือกตั้ง ขอไข่ สรรหา คอควาย แต่งตั้ง งองู คัดเลือก เฉลย ขอไข่ สรรหา ข้อ สิบสาม ให้เมืองพัทยามีฐานะเป็น กไก่ สหการ ขอไข่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คอควาย เทศบาล งองู นิติบุคคล เฉลย งองู นิติบุคคล ข้อ สิบสี่ การบริหารเมืองพัทยาประกอบด้วย กไก่ สภาเมืองพัทยาและนายกเมืองพัทยา ขอไข่ ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีและสภาเมืองพัทยา คอควาย นายกเมืองพัทยาและส่วนราชการต่างๆ งองู สมาชิกสภาเมืองพัทยาและนายกเมืองพัทยา เฉลย กไก่ สภาเมืองพัทยาและนายกเมืองพัทยา ข้อ สิบห้า ประธานสภาเมืองพัทยาอาจแต่งตั้งเลขานุการประธานสภาเมืองพัทยาและผู้ช่วยเลขานุการประธานสภาเมืองพัทยาไม่เกินจำนวนตามข้อใด กไก่ ไม่เกินรองประธานสภาเมืองพัทยา ขอไข่ สองคน คอควาย สามคน งองู สี่คน เฉลย กไก่ ไม่เกินรองประธานสภาเมืองพัทยา ข้อ สิบหก ภายในกี่วันนับแต่วันเลือกตั้งสมาชิกอันเป็นการเลือกตั้งทั่วไปให้เรียกประชุมสภาเมืองพัทยาครั้งแรก กไก่ เจ็ด วัน ขอไข่ สิบห้าวัน คอควาย สามสิบ วัน งองู สี่สิบห้าวัน เฉลย ขอไข่ สิบห้าวัน ข้อ สิบเจ็ด ในปีปฏิทินหนึ่งให้มีสมัยประชุมสามัญของสภาเมืองพัทยาไม่น้อยกว่า กไก่ หนึ่ง สมัย ขอไข่ สอง สมัย คอควาย สี่ สมัย งองู สอง สมัย ไม่เกินสี่สมัย เฉลย งองู สอง สมัย ไม่เกินสี่สมัย ข้อ สิบแปด จำนวนสมัยประชุมสามัญและวันเริ่มสมัยประชุมสามัญประจำปีแต่ละสมัยให้ข้อใดกำหนด กไก่ สภาเมืองพัทยา ขอไข่ นายกเมืองพัทยา คอควาย นายอำเภอ งองู ผู้ว่าราชการจังหวัด เฉลย กไก่ สภาเมืองพัทยา ข้อ สิบเก้า สมัยประชุมสามัญให้มีกำหนดกี่วัน กไก่ สิบห้า วัน ขอไข่ สามสิบ วัน คอควาย สี่สิบห้า วัน งองู ห้าสิบ วัน เฉลย ขอไข่ สามสิบ วัน ข้อ ยี่สิบ ใครมีหน้าที่ช่วยประธานสภาเมืองพัทยา ปฏิบัติการตามหน้าที่และกระทำกิจการตามที่ประธานสภาเมืองพัทยามอบหมาย กไก่ เลขานุการสภาเมืองพัทยา ขอไข่ ปลัดเมืองพัทยา คอควาย รองประธานสภาเมืองพัทยา งองู ผู้ช่วยเลขานุการสภาเมืองพัทยา เฉลย คอควาย รองประธานสภาเมืองพัทยา กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ